นะ <laughs> โอ้ มาฮอดแล้วจ้า ฝนตก ฝนตก มาฮอดหม่องนี้พอฝนตก ฝนตกพอมีได้หิมะจ้า อ้าว อยู่ไม่ไกลเดียวแค่ 20 นาที แค่เมืองต่อเมืองจ้า มาเมืองนี้ผัดเบิ่งเอาจ้า มีได้ฮอดฝน เอ้ย มีได้ฮอดหิมะ เว้าผิดเด้อจ้า <laughs> มีลม ลม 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 นะจ้ะ มาเบิ่ง ฝนตก นี่ ฝนตก มีได้ฮอดหิมะ ผ่านมาแค่หนึ่งเมือง โอ้ย มันก็เป็นจั่งซี้นะ กลางจ้อง เย็นก็เย็นจ้า เย็นก็เย็นก็สิไปซาวน่าจ้า จะไปซาวน่าที่เมือง เมืองนี้ชื่อเมืองอะไร เมืองนี้ชื่อเมืองบัวสตอด เมืองที่เราเคยมาซาวน่าจ้า เป็นซาวน่าที่เยื้องออกไปสู่น้ำทะเล ชายหาดชายทะเลจ้า สาวผู้ไทยก็จะมาซาวน่าจ้าวันนี้ คนก็ที่จอดรถก็เต็มเหมือน <laughs> ที่จอดรถก็เต็มอยู่นะเนี่ย เวลาเนี้ย สาวผู้ไทยก็พะโวพะเวอีกแล้วจ้า มื้อนี้นะพะโวพะเวอีกแล้ว เอ้า เผลอพามาต่ำ โอ้ย หัก เหล็กก็ยังหัก เบิ่งแน่จ้ะ ต่ำทำไมเนี่ย เหล็กหัก โอ้ย ลมพัด รถมาจอด รถก็ถอยต่ำฮอดเหล็ก <laughs> ถอยต่ำเหล็ก โอ้ย โอ้ย ซาวน่าจะมีคนไปซาวน่าไหมวันนี้ไม่แน่ใจ อาจจะไม่มีคนหรือมีคนหรือยังไงเนาะ สาวผู้ไทยจะพาไปดูข้างในว่าจะมีนั่นไหม ว้า มันหนาว เด้อ สิพาไปเบิ่ง มันเย็น ลม ลมเย็นๆ ลมวอยๆ ลมวีวี ลมจ้ะ มันอยู่ใกล้ทะเลนะ มันก็จะลมนิดนึงเด้อ วันนี้นะ ไปไสบ่ได้เบิ่งแน่จ้ะ สิให้ดูรอบๆ สิให้ดูรอบๆ ให้เบิ่งลม ลมนิดหน่อย เพราะมันอยู่ติดทะเลเนาะ ติดทะเลจ้ะ ซาวน่าก็อยู่ตรงพู้น <laughs> ซาวน่าก็อยู่ตรงพู้น โอ้ย ไม่มีใครค่ะ มีสองคนตายายเหมือนเดิม ซาวน่าเขาเปิดหรือเปล่าไม่รู้ วันนี้น่าจะเปิดอยู่หรอก วันนี้มันเป็นวันพฤหัสบดีทั้งวันเนาะ ซาวน่าน่าจะเปิดอยู่หรอกค่ะ โอ้ ให้ดูรอบๆ คุณชายยังไม่ได้ออกมาจากรถ เดี๋ยวสาวผู้ไทยออกมาถ่ายคลิปก่อน ไม่แน่จ้า เรือจอด โอ้ เดี๋ยวพอกลับไปเมืองไก่ยุงบีเนี่ยจะมีหิมะเต็มโพลนขาวโพลนไหม ทางนู้นน่ะ ตรงแย้หนับก็หิมะตกเยอะมากจ้าวันนี้น่ะ แต่ตรงเนี้ยไม่มีเพราะมันอยู่ติดทะเลเนาะ มันมีแต่ฝนตก ฝนตก ใครมาแถวนี้ก็ขับรถระวังหน่อยนะคะ เพราะว่าถนนมันลื่นจ้า มันจะมีฝนแล้วก็หิมะมานิดหน่อยจ้า สงสัยจะมาทั้งวันทั้งคืนน่ะจ้า หวังว่าอยู่ที่เมืองกะหิมะจะเยอะเนาะ หิมะจะเยอะนิดนึง หิมะจะเยอะนิดนึง นี่เห็นบ่ ประมาณนี้ ป๊าด ฮังนกเต็มเลยจ้ะ นนๆ ให้เบิ่งฮังนก ฮังนกอยู่ต้นไม้พุ้นเด้อจ้ะ เห็นอยู่บ่ฮังนก ฮังนกพุ้น ฮังนกจ้ะ <laughs> ให้เบิ่งฮังนกเด้อ พุ้นฮังนก ฮังนกเต็มเลยจ้าเนี่ย แต่มีนกหรือเปล่าไม่รู้ ฮังนกเต็มจ้า แต่ไม่รู้มีนกหรือเปล่า พุ้นจ้า เบิ่งเห็นอยู่บ่จ้า พุ้น รังนก โอ้ย ตั้งเป็น 10 รังนู่นจ้ะ โอ้ย ฮังนก ฮังนก แต่ใบมันบ่มีนะ มีแต่รังจ้า โอ้ โอ้ย ลมมาแล้ว ลมมาแล้ว โอเคค่ะ สาวผู้ไทยถ่ายให้ดู อันนี้ อากาศวันนี้เป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ นี่คือทางตอนใต้ของสวีเดนกับฝนตก รักนะจุ๊บๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ Hej då มาเบิ่งฝน <laughs> ข่อยพามาเบิ่งฝนตกทางตอนใต้